วิธีเก็บแมงดาค่ะ วันนี้มาชมวิธีการเก็บแมงดากันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่เป็นคอแมงดาเหมือนเจ๊กุ้งนะคะพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้เด็ดขาด มีวิธีการเก็บแมงดานะคะ เก็บยังไงเนาะให้อยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ ลองทำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊กุ้งไปชมเลยค่ะ วิธีการเก็บแมงดานะคะ อยู่ได้เป็นปีแน่นอนค่ะ ตามไปชมเลยค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มีวิธีการเก็บแมงดามาฝากค่ะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยนะคะ เจ๊กุ้งลองมาแล้วค่ะ นำแมงดาที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดเขานะคะ แล้วก็พักไว้ให้แห้งเลยค่ะ จากนั้นนะคะนำแมงดาวางบนใบตองได้เลยค่ะ ตามภาพนะคะ แล้วเราก็นำไปเข้าไมโครเวฟให้สุกนะคะ เราจะหอมใบตองมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ใครไม่มีใบตองก็ไม่เป็นไรนะ เข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ หรือว่าจนกว่ามีกลิ่นหอมและสุกนะคะ ถ้าเราได้กลิ่นหอมและสุกก็เพียงพอค่ะ ระวังจะไหม้นะคะ การลองด้วยใบตองจะเพิ่มความหอมนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ จับเวลาดูนะคะ หรือจนกว่าเราได้กลิ่นหอมนะคะ ก็พอค่ะ แต่ต้องคอยระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้ไฟแรงจนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะนำออกมาพักให้เย็นเลยค่ะ ตอนนี้ใบตองก็สุกไปด้วยนะคะ แมงดาเราก็สุกค่ะ หลังจากที่พักให้เย็นนะคะ เราก็หากล่องพลาสติกนะคะ ใส่ลงไปในกล่องพลาสติกได้เลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ นำไปแช่ช่องฟิตเลยค่ะ ขอบอกว่าเป็นช่องฟิตนะคะ ช่องแช่แข็งนะคะ วิธีนี้นะคะสามารถเก็บแมงดาได้นานเป็นปีเลยค่ะ เจ๊กุ้งลองทำมาแล้วล่ะค่ะ เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะใช้นะคะ ก็สามารถหยิบออกมาใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ขอย้ำว่าเป็นช่องแช่แข็งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ